รีบไปเฝ้าบูแล้ว
โอเค ถึงบูแล้วสักที
แล้ว jungle แม่งไปไหนเนี่ยให้ตายสิโอเคเดี๋ยวฉันปักวาดแป๊บนึงนะเฮ้ยออก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มา invade แล้วจ้า
เฮ้ยจับมาแล้ว
ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเวทไฟตามเลยไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนสิ
ออกไปแล้วออกไปให้ตายสิไปแล้วสิ
เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวมันเวทไฟฉันนำเองมา เฮ้ยมา stun อ้าวเฮ้ยไม่โดน
โอ้ยงี่เง่าจริง support โอเคฉันจับเองไปละ
ชนแม่งเลย เฮ้ยฉันวิ่งเร็วกว่าเธอเดี๋ยวใครดูจะ stun ให้ดูเองมา ดูแล้วสวัสดีเราเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้โง่โอ้ย
โอ้
เจอทีมกาก็เงี้ยนะ
เมื่อไหร่แกจะฆ่ามันเนี่ยให้ตายสิฉันฆ่าเองก็ได้มาเฮ้ยโดดดังแม่งเลย
เฮ้ยชิบหาย mid lane
หลบไปลุงบามาแล้วเฮ้ยโอ้โห ลืมไปว่าเล่นเลโอน่า
ไม่นะ เลโอน่า
<laughs> Support mid lane กองเงี้ยเนี่ย
ไม่
รีบหนีไป
แกฆ่าเพื่อนฉัน ไอ้พวกหัวลิม ฝากไว้ก่อนเถอะ
มันด่าหัวลิมไปจับมัน เฮ้ยจะไปไหนเจ้าเด็กคนนี้ นี่ขว้างไป skill shot
เฮ้ย ไม่เอานะไม่เอาหนวดหนอน ไม่ใช่ดีวีดีโป๊นะ
แหมเราจับอะไรได้เนี่ยขอฉันคิวสักตัวหน่อยอะถอยไปดีออกฉันจะจัดการยายนี่เองฉันเป็นใครขว้างกระป๋องแป้งมาเนี่ยอ้าว โอ้ยแป้งตางูเย็นเจี๊ยบ <laughs> โอ้ยแป้งเข้าปากว่าไงเจ้าหลานชายถุย แป้งเข้าปากนะ ที่รักจ๋าคิดถึงจังเลยขอฉันกอดหน่อยสิ
โอ้โหกินปาก
อ้าวจะยิงแล้วนะโอ้ยอย่าลบสิอย่าลบสิโอ้ยให้ตาสิฉันสายตาสั้นอยู่ หายคิดถึงแล้ว เออเว้ย เอาแล้วครับวันนี้เราโชว์ควงกระบองไฟของแจ็คอ้าวเฮ้ยฉันบอกว่าไม่อยากดูควงกระบองไฟหลบไปสิเฮ้ยคุยกันดีๆก็ได้
ฉันจะ
ก็ฉันจะควงกระบองไฟอ่ะกวนตีนเหรอว่าฟาเตอร์ได้ โปเกมอนไซร่าป่าปรากฏกาย เธอใช้ท่าแส้เท้าวัน
วันนี้แหละฉันจะต้องจับเจ้าโปเกมอนไซร่าให้ได้ไปเลยโปเกมอน
เฮ้ยชิบหายละขอบังไว้ก่อนโอ้ยฉันไม่ใช่โปเกมอน
จับได้แล้ว
โอ้ยวิ่งตั้งนานไม่เจอใครเลย แม่งยังก็เล่นพ็อปฮัน <laughs> เสร็จฉันแน่ฮ่าเสือใบมาแล้วจ้าเอามานี่ก็
เฮ้ย ช้าไปเจ้าแมวน้อยเฮ้ยชุอ้าวเฮ้ยเกือบ
น้องสาวมานี่เลยนี่เดี๋ยวเจอฉันนี่น้องสาวมานี่น้องสาวนี่แน่เดี๋ยวตัดให้กล้วยหาย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยใจเย็นอย่าโอ้โห ฮึบ
น้องเอาเฮ้ยนี่น้องสาวเจอนี่หน่อยนี่เดี๋ยวขี้ใบจัดให้เองนี่หลบเหรอ
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะฝึกให้เชือดหัวไม่เอานะฟึบนี่แน่
<laughs> ชอบแบบซาดิสก็ไม่บอกเฮ้ยจัดให้
เฮ้ยใจเย็นสิว้าว
มาเลยอ้าวเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยอ่ะเจอลุงเสร็จแน่ เฮ้ยจะเอ๋ อ้าว พอดีมีหวานน่ะ อุ๊ยใครตด กินมาแต่ไกลเลย ฉันตดเอง ฉันจะควงกระบองฝ่าแหวะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหน เอ้ยอยากจะเข้าส้วม โอ้ยอัดขอตดทีนึง
สงสัยต้องใช้โปเกบอลจับดีนะ
โอ้ รู้สึกดี
อาลี่เป็นลม
เอา อย่าขวางการเข้าห้องน้ำของฉันเอา ก็ส้วมสาธารณะเขาให้จ่ายตังก่อน โอ้ย
เอาไป 100
สมัยนี้มัน อ้าว โอ้ย อะไรเนี่ย
ต้องจ่ายตังก็บอกก่อนก็ได้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปู่หาโอ้ยเศษเหรียญอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ100 ใช่ไหมโอ้ย 10
เอาเร็วเข้าเอาตังทอนมาที
9โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิเอามารีบเอาไปเลยไป
ไม่งั้นฉันจะโมโหแล้วนะ โอ้ส้วมตกลงมาขอไปขี้แป๊บนึงแหละ
โอ้ย นั่นมันตดหรือวันสิ้นโลกนี่เฮ้ยชิบหายแล้วไปแล้วไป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  ทางตันอีก เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะแม่สาวน้อยใหญ่ก้าวหาเสร็จฉันแน่ฉันจะจัดการเธอสับเป็นชิ้นๆอ้าวโอ้ยเจ้าขุนทอง
เอ๊ะ
โอ้โห โอ้ย มาทันพอดี
เร็วนะ
เฮ้ยจ้าโอ้ยใส่ทะลัก
เฮ้ยเอาโปเกบอลไป
สตันจ้ะ สตันเหรอสตันเหรอเป็นเลนก้าสตันเหรอ เฮ้ย ไอ้นี่
อย่างแกนะ
โอ้
ต้องเจอ
ทำภาพสโลว์ทำไมเนี่ย
โปเกบอล3 ลูก
โปเกบอล
และนี่อีกลูกหนึ่ง
โอ้ยลูกเดียวก็จะตายแล้ว
และฉันก็จะอัดหน้าแก
กูเป็นเทนนะ คิดได้ไงเอาโปเกบอลมาจับคน ไงหุ้นส่วน ขอมือเธอหน่อย
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
บอกแล้ว support ไม่เล่น OP
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลย ว่าแต่แกรอดมาได้ยังไงเนี่ย
Guardian Angel ไง